วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูตามอนิเมะขึ้นภาพปึ้ง <laughs> ทำไมมันดูน่าเกลียดจังเลยอ่ะ เราขอเตือนใครที่แบบเปิดลำโพงอยู่แล้วแบบพ่อแม่อยู่ข้างๆเนี่ยหรี่เสียงก่อนนะคะ เพราะว่าหนูเนเขาจะโซมาแล้ว ตังTangchannel สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับตังตัง เย้ ตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้ถ่ายในสตูนาน วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูตามอนิเมะขึ้นภาพปึ้ง คือตังอะเคยเปิดดูเรื่องนี้ใช่ปะแต่แบบว่าดูไม่จบเพราะว่าไม่ใช่หิวนะ เสียงอะมันแบบ โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูมันบดห่อเบคอน อย่างแรกก็คือมัน อันนี้เรียกว่าปอกไม่มันนะ เออ เป็นการปอกมันที่ต้องปอกมัน คือตังอะไปดู original มาใช่ไหม คือเขาอะต้องใช้เตาอบ แต่เรามีเตาไมโครเวฟ ตังว่ามันไม่น่ารอด เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ มันจะได้แบบว่าบดง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราก็แบบว่าเอาไปต้มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแบบนิดนึงนะ แล้วก็ใครที่แบบว่าชอบมันๆหน่อยก็คือใส่เนยก็ได้ แล้วก็พอมันนิ่มอ่ะ เราก็จะเอาตัวที่มันทุบๆนะคะ ทุบๆๆ มันก็จะกลายเป็นมันบด โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยเที่ยง อุ้ยอุ้ย วงการมายา แต่คือไม่เนียนนะ รายการอื่นเขายังมีแบบปึ๊กแล้วก็เป็นในหม้อไม่เนียน อ๋อเอาหม้อออก เฮ้ยหนึ่งสองสามติ้ง
Two thousand years later.
ติ้ง เออ แล้วเดี๋ยวพอเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เอาตะแกรงมาทุบๆๆแล้วมันก็จะกลายเป็นติ้ง โอ้โหต่อไปก็จะใส่แบบว่า texture เพิ่มเข้าไปเนอะเพราะไม่งั้นแบบว่ามันเป็นมันบดเพียวๆ มันก็จะแบบไม่อร่อยอะไรเงี้ย มันจะสับได้ปะเนี่ย ไม่ได้ดิ งั้นเราหั่นเป็นแบบเล็กๆๆๆๆๆมากๆ เพื่อที่เหมือนแบบว่าเวลาเรากินข้างในมันจะได้แบบเฮ้ยมี texture นิดนึง ไม่ใช่แค่แบบว่ามีแต่มันบดอะไรเงี้ย ไม่งั้นเราก็กินแค่มันบดกับเบคอนก็ได้แหละ เฮ้ยนี่ประโยคคำถามอ่ะเนี่ย เฮ็ดยังอยู่ เฮ้ย รสชาติมันจะได้เข้าไปในเห็ดด้วย อันนี้ใส่เกลือ พริกไทย <laughs> ทำการห่อนะคะ ซึ่งตังๆไปดูคลิปมาใช่ปะคือแบบว่าในคลิปเขาอะก็คือแค่วางเรียงเรียงกันธรรมดา แต่ว่าของตังๆเนี่ยตังๆจะแบบว่าจักสานด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามันบดที่เราบดมาเมื่อกี้ เฮ้ยก็ดูดีอยู่นะ เราต้องวางเชือกไปก่อน <laughs> อีเอ อีเอ อ่า เสร็จแล้วก็จะถึงวิธีการห่อนะคะ มันอาจจะดูดีก็ได้นะทุกคน ว่าแบบนี้ผูกโบให้ด้วย แต่ว่าประเด็นต่อไปก็คือเตาไมโครเวฟ <laughs> ทำไมมันดูน่าเกลียดจังเลยอ่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำให้มันสุกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตามสูตรที่ดูมาเนี่ยเขาเอาเข้าเตาอบ แต่ว่าเราอะมีเตาไมโครเวฟไง ตังก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ work ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น grill แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ามีเตาอบอะก็ไม่ต้องทำตามสูตรตังไปทำตามสูตรอื่น ก็คือโดนเชือกหมดเลยนะ ไม่โดนเบคอน เฮ้ยหอมเนย ได้กลิ่นเนยแล้ว <laughs> หนึ่ง หุยรู้สึกถึงความเกรียม วู้ เฮ้ย อ่ะแล้วเดี๋ยวยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราจะทำซอสอีก ใส่เนยก่อน เราก็ผัดหอมให้มันแบบว่าใสๆก่อน อันนี้ใส่แป้งเพื่อแบบว่าให้มันแบบโคลอ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือ พริกไทย เราต้องการรสชาติอะไรจากตรงนี้ปะ มาค่ะทุกคนเราจะทำพิธีการตัดเชือกนะคะ เดี๋ยวขอเชิญประธานในพิธี <laughs> ไม่ต้องกิน เอาเชือกออก คือจริงๆเราอาจจะแบบไม่ต้องใส่นมตอนที่เราใส่เนอะ เพราะว่าพอใส่แล้วมันยิ่งเหลว ทะเล เสร็จแล้วค่ะ ตั้งชื่อเมนูนี้ว่ามนลักวูดู <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาผ่าดูข้างในกันนะคะ ถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะดูไม่ค่อยน่ากิน แต่ว่าข้างในก็คงไม่น่ากินเหมือนกัน รู้สึกว่า เหมือนเรากินมันบดกับเบคอนด้วยความที่แบบเบคอนของเรามันไม่เกรียมมั้งทุกคนมันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบห่อหุ้มได้อะไรเงี้ยแล้วพอเรามากินเงี้ยมันก็เละจนแบบเหมือนกินมันบดกับเบคอนแยกกันแต่มารวมกันแต่ว่ารสชาติความเค็มพริกไทยหรือว่าน้ำเกรวี่ที่เราใส่ลงไปก็คือแบบ ลงตัวแต่ถ้าว่าจะกินแบบโซมะหนูเน่ค่ะสาธิตให้หน่อยได้ไหมคะขอแบบกินแล้วแบบเออแบบโซมะเราขอเตือนใครที่แบบเปิดลำโพงอยู่แล้วแบบพ่อแม่อยู่ข้างๆเนี่ยหรี่เสียงก่อนนะคะเพราะว่าหนูเน่เขาจะโซมะแล้ว
ค่ะ โซมะขอขอชิมก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
อืมอ๋ออ๋ออืมอ๋ออืม อันนี้คือเคี้ยวลิ้นตัวเองค่ะพี่
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
พี่ อืม
มันเหมือนแบบจะสุกไหมวะอะไรเงี้ยแบบ
แต่ว่าเค็มเค็มมันได้ใช่อร่อย
ใช่
เอาไปเลย เต็มร้อย
<laughs>
ร้อยยี่เออ
เออ
ยอยอไว้ก่อนยอไว้ก่อน <laughs> แต่อร่อย
โอเคคือรสชาติมันได้ทุกคนมันแบบเค็มพริกไทยอะไรเงี้ยมันพอดีแต่ว่าความสุกของเบคอนเนี่ยมันแบบนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือเมนูในวันนี้นะคะหน้าตาอาจจะออกมาแปลกๆนิดนึงนะทุกคนยังไงก็ไปลองทำดูแล้วกันนะคะถ้าใครแบบว่าว่างๆแล้วก็อยากลองเมนูแปลกๆนะคะวันนี้ตังๆแล้วก็ทีมงานลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ